นี่ครับวันนี้มาทำห่อหมกปลาชะโดเนาะปลาชะโดที่ได้หลายวันแล้วครับนี่ โอ้กำลังตัก ปลาเนาะใส่กระทง
สองกระทงเลย
ใบตองครับนี่ ส่วนผสมก็มีกะทิเนาะมีไข่มีปลา มีพริกแกงนะครับ กระทงใบ
ใส่กกระหลอกใหญ่พี่นี่
นี่ครับ ห่อหมก ปลาชะโดใบยอผักกาดขาวโหระพาเนาะนี่ ใกล้เสร็จแล้วจะเป็นนึ่งแล้วครับนี่ ปลาชะโดตัวหนึ่ง
ดูพอดีเลย
นะแล้วก็ใส่น้ำไป นะครับ ได้ไปยกยอเนาะก็เลยทำนี่เลยห่อหมกปลาชะโด นี่
ใส่มันทั่วกันก่อนให้มันเลี่ยก่อนเดี๋ยว
หน้าตาจะออกเป็นยังไง
หิมไม่ได้ใส่แต่
ครับ ห่อหมก
แห้งมันน้อยว่ะ
มันบ่ปอล่ะ
นี่เสร็จแล้วเนาะ แล้วกระทงสุดท้าย นี่ครับ สีสัน
ลงลุ่มได้
น่ากินเนาะ เดี๋ยวก็จะลองไปนึ่งดูครับนี่นี่ครับ เราไปนึ่งเนาะ นี่ครับนึ่งเตาถ่านบ้านๆเนาะนี่ อุ้ย นี่ครับนึ่งแล้ว
นี่
แล้วก็เอาใบ
เดี๋ยวเอาไปต่อห่อ
นี่ครับหน้าตาเนาะ ครับเอาใบ อันนี้ปิดไปก่อนนะครับให้มันอบไว้เนาะนี่ นี่
ปิดนะ
ครับปิดเลยแม่เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
จะกินได้ไหม
เพิ่งทำครั้งแรกนะครับนี่
ได้ไหม
<laughs> จะกินได้ไหม
แต่รอ
ตั้งหน้าตั้งตารอเนาะ
โอ้เดี๋ยวก่อน
ครับ
ซื้อ
นี่ก็ปิดฝาไว้นะครับเนาะประมาณ10 นาที 15 นาทีเข้ามาดูกันอีกทีนะครับ ดูครับดูซึ้งก็สี
เดี๋ยวไปนี่
เก่าๆหน่อยเนาะนี่ครับ เตาถ่านเนาะนี่ โอเคเดี๋ยวมาลุ้น
เดี๋ยวกันเด้อ
ตอนสุกอีกทีนะครับเนาะ ดูครับถ่านแตกหน่อยไปนิดนึงเนาะ <laughs> หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะปฏิตามตอนต่อไปนะครับนี่ ครับ หน้าตาน่ากินละ ใส่หัวกะทิลงไปเนาะ พอลูก นั่นแหละใส่ไป <laughs> น้ำแห้งไปนิดนึง <laughs> นี่ครับนี่
เอานี่ออกมา
นี่ นี่
กระหม้อ ที่มันบะฟู
โอ้ถ้าไปเทใส่ใบยอเพื่อ นี่ครับ เหยาะหัวกะทิเนาะ นี่ครับ
กินไปยอ
นี่ครับหน้าตาน่ารับประทานเนาะ นี่ โอ้นี่ครับพูด
เขาจะ หมดแล้ว
นี่ครับ หมด
หมดแล้ว
นี่ครับใส่ไปเลย นี่ นี่ครับ
กองเกงกองเกงก้น
หมดแล้ว
นี่ครับ หน้าตา
ไม่ฟูเลย
นี่มันต้องอย่างนี้
นี่ครับ ลองทำครั้งแรกเนาะนี่ครับ
นี่ต้องแบบนี้มันถึงจะสวย
นี่ก็เสร็จแล้วเนาะห่อหมกนะครับ ลองทำครั้งแรก นี่ครับ นี่ครับ นะครับ ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับเนาะอาจจะใส่น้ำน้อยไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกนะครับห่อหมกปลาชะโดครั้งแรกครับ นี่หน้าตาน่ากินไหมครับนี่ นี่ครับ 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 หอมครับ โอเคครับ หน้าตาน่ากินเนาะ เราจะไปทอดไข่ครับ จากห่อหมกเสร็จเนาะก็จะมาทอดไข่นะครับบ้านๆเนาะเตาถ่านนะครับ นี่ครับ <laughs> ไข่ทอดไข่เจียวเนาะ นี่ครับ กินข้าวเย็นครับนี่ นี่ครับ ไข่เริ่มเหลืองแล้วนี่ไข่เจียว นี่ครับ เหลืองน่ากินมากไข่เจียวนี่ นี่ครับ ใกล้สุกแล้วเนาะ นะครับ ไข่เหลืองแล้วเสร็จแล้วครับนี่ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ เรียบร้อย ไข่เหลืองน่ากินมากครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ไข่เจียวบ้านๆนะครับ เตาถ่านเนาะ โอเคครับ คลิปนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เนาะก็อัพให้ FC ได้ชมกันนะครับ โอเคครับ ว่างจากยกยอครับไม่ได้ไปยกยอนะครับทำกับข้าวเนาะ โอเคครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ